ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ และชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ตอนที่ 79 นี่ไม่ใช่ข้อเสนอที่แย่เลย ใครก็ตามที่ได้รับการหนุนหลังจากประธานโกกุนฮุย เท่ากับได้อยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้วประชาแห่งชาติ รัฐบาล สมาคม และสื่อทุกแขนง ไม่ว่าจะที่ไหนรับรองว่าประธานโกกุนฮุยจะมีอิทธิพลอยู่แทบทุกที่ แม้แต่คนธรรมดาก็ยังประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้น หากผู้ที่ได้รับการสนับสนุนนั้นเกิดเป็น hunter rank S ล่ะ ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคนแบบนั้นจะปีนขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนทันใดนั้น จินวูก็นึกภาพตัวเองกำลังนั่งอยู่ข้างๆ โกกุนฮุยขณะสวมชุดสูทธุรกิจของดีไซเนอร์สุดเก๋ หัวใจของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อย นี่คือโอกาสที่ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตทุกวัน แม้ว่าใครๆก็อยากเดินบนเส้นทางที่แตกต่างที่โกกุนฮุยแนะนำ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะก้าวเข้าไปบนถนนสายนี้ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปจากสถานการณ์นี้ ถ้าฉันเซ็นสัญญากับสมาคม ฉันจะไม่สามารถไปเพิ่มเลเวลได้ hunter rank สูงที่ทำงานกับสมาคม ไม่เคยมีส่วนร่วมในการจู่โจมเลย บทบาทหลักของพวกเขาคือจัดการกับ hunter คนอื่นๆ ไม่ใช่ตามล่าและฆ่า monster และแม้ว่าเขาจะได้รับอนุญาตและเข้าร่วมการจู่โจมที่จัดโดยสมาคมได้ก็ตาม dungeon ที่สมาคมดูแลก็คือ rank D ไม่ก็ rank E ซึ่งกิลด์ส่วนใหญ่ไม่สนใจ เขาไม่สามารถล่าต่อไปได้ เพราะ monster ระดับต่ำไม่ได้ให้คะแนนค่าประสบการณ์ใดๆเลย จินวูขัดขืนกับความคิดนี้อย่างรุนแรง ฉันอยากจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาต้องการปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำไมเขาจึงต้องยอมแพ้กับสิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างเต็มที่ล่ะ ตราบใดที่ฉันยังเพิ่มเลเวลได้ ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตึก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 จินตนาการที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงและเร็วกว่าจินตนาการว่าตัวเองอยู่ข้างๆประธานโกกุนฮุย โกกุนฮุยสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของจินวูเช่นกัน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจได้แล้วเหรอ เขาหวังเพียงว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี ไม่ มันจะต้องเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเขาคิดถึงเวลาที่เหลืออยู่ ความคาดหวังของเขาเองไม่น้อยไปกว่าการคาดหวังของจินวู โกกุนฮุยรอคำตอบ แต่ละวินาทีที่ผ่านไปรู้สึกเหมือนกัน1นาที ในที่สุดจินวูก็เปิดปากของเขา ผมต้องขอโทษด้วย การแสดงออกของโกกุนฮุยแข็งขึ้นทันที ฉันคิดว่าฉันเห็นความมุ่งมั่นเต็มใบหน้าของเขาเมื่อกี้ ฉันคิดผิดเหรอ เขาไม่สามารถซ่อนความผิดหวังบนใบหน้าของเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วความทะเยอทะยานของชายคนที่ชื่อซองจินวูมีเพียงเท่านี้เหรอ โกกุนฮุยไม่ได้โกหกเรื่องให้การสนับสนุนเส้นทางอื่น จริงๆแล้วเขากำลังคิดถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น rank S ใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวออกมา ความแข็งแกร่งของสมาคม hunter เป็นรองเพียงแค่ top guild ทั้ง 5 เท่านั้น สมาคม hunter คือสิ่งจำเป็นต่อประเทศของเรา และตาเฒ่าคนนี้เหลือเวลาอีกไม่นานมากแล้ว ฉันต้องการคนที่ประสบความสำเร็จให้เข้ามาสืบทอดตำแหน่งต่อจากฉัน เพราะจำเป็นต้องมีบุคคลที่มีอำนาจที่สนับสนุนสมาคมเมื่อเขาจากไป หมายความว่าโกกุนฮุยกำลังวางแผนที่จะส่งมอบทุกสิ่งที่เขามี แต่เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์เช่นนี้เหรอ มันน่าขำซะจริง โกกุนฮุยหยิบป้ายทองออกไปและถามด้วยน้ำเสียงหดหู่ สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องเงินสินะ จินวูตอบกลับทันที ไม่ มันไม่ใช่ การไล่ตามความมั่งคั่งเป็นสัญชาตญาณโดยกำเนิดของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นโกกุนฮุยจึงไม่มีความคิดที่จะตำหนิเขาในเรื่องนี้ เพียงเท่านั้นเขาพบว่ามันน่าหัวเราะอย่างยิ่งที่ผู้คนไม่สามารถซื่อสัตย์กับตัวเองได้ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงปฏิเสธล่ะ โกกุนฮุยถามทั้งๆที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เขาแค่ต้องการอยากเห็นการตอบสนองของจินวู ผมอยากสู้ คำตอบที่ไม่ลังเลของจินวูตบไปที่ด้านหลังศีรษะของโกกุนฮุย เขาพูดเรื่องอะไร รู้สึกเหมือนเขาถูกต่อยเบาๆเลยตอนนี้ นายหมายถึงนายอยากสู้กับ monster งั้นเหรอ ครับ จินวูไม่สนใจคำอธิบายที่ไม่จำเป็นและพูดตรงไปตรงมา ผมอยากเข้าไปใน gate และล่ามอนสเตอร์ ผมเชื่อว่าสถานที่ที่ผมต้องอยู่คือ dungeon ครับ เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของโกกุนฮุยเบิกกว้าง ผู้ชายอย่างเขายืนอยู่เหนือคนอื่นมากมาย เขารู้ว่ามีคนพูดความจริงหรือโกหก เพียงแค่สายตาของพวกเขา สายตานั่น เขาพูดความจริง ดวงตาของโกกุนฮุยจับจ้องไปที่จินวู ฉันไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ ตอนที่โกกุนฮุยได้ปลุกพลัง ร่างกายของเขาก็แก่เกินไปแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไม แทนที่จะต่อสู้กับ monster เขากลับมองหาสิ่งอื่นที่เขาสามารถทำได้แทน ด้วยการใช้เงินที่เขาได้รับจากการขายบริษัท เขาได้ก่อตั้งสมาคม hunter แห่งเกาหลี รวบรวมเหล่า hunter และด้วยชื่อเสียงของเขาที่ทำหน้าที่เป็นรากฐาน เขาจึงเดินตรงเข้าสู่รัฐสภา และยังมีส่วนร่วมในการสร้างกฎหมายที่ควบคุม hunter อีกด้วย อย่างไรก็ตามมีความเสียใจที่ค้างอยู่ในใจเขาที่ไม่เคยหายไป แม้ว่าเขาจะทำงานได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลาที่ผ่านมา หัวใจฉันยังเต้นแรงแบบนี้ได้อยู่เหรอเนี่ย ถ้าฉันยังหนุ่มกว่านี้สัก 20 ปี ไม่สิขอแค่ 10 ปี ฉันคงต้องทึบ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 โกกุนฮุยวางมือบนหน้าอกของเขา จู่ๆหัวใจของเขาก็เต้นแรงอย่างเห็นได้ชัด ในทางกลับกันจินวูเอียงศีรษะของเขา นี่ไม่แปลกเหรอ เขาปฏิเสธคำชวนของโกกุนฮุย และเตรียมตัวอย่างเต็มที่ที่จะขัดแย้งกับสมาคมในกระบวนการนี้ แต่ดูเหมือนประธานจะพอใจกับบางสิ่งบางอย่างแทน เอาละมันไม่สำคัญหรอก เขาพูดในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว จินวูจึงลุกจากที่นั่ง น้องสาวของผมกำลังรออยู่ที่บ้านคนเดียว ดังนั้นผมควรจะกลับไปได้แล้ว ขอบคุณที่สละเวลานะ โกกุนฮุยลุกขึ้นพร้อมกับจินวูและดึงบางอย่างออกมาจากกระเป๋าด้านในของเขาโปรดรับสิ่งนี้ด้วย มันเป็นนามบัตร ถ้านายต้องการความช่วยเหลือจากฉัน อย่าลังเลและโทรมาหาฉัน โกกุนฮุยยิ้มอย่างสดใส สิ่งที่จินวูพูดนั้นถูกต้อง ฮันเตอร์ที่ทรงพลังนั้นควรอยู่ที่ dungeon แม้เขาจะล้มเหลวในการชวนจินวูในฐานะประธานสมาคม หรือในฐานะฮันเตอร์ด้วยกัน โกกุนฮุยก็อยากจะช่วยจินวูเท่าที่เขาจะทำให้เขาได้ ถ้าจะให้พูดตรงกว่านี้แล้วก็ชายหนุ่มคนนี้ ฉันชอบเขา นั่นคือเหตุผลที่เขาจำเป็นต้องให้คำแนะนำเช่นกัน การจู้จี้จุกจิกมาจากคนที่ให้ความสนใจคุณเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าสู่ dungeon ระดับสูงด้วยตัวเอง โปรดคิดให้รอบคอบกับการเลือกกิลด์ที่จะเข้าร่วม การเลือกของคุณจะเปลี่ยนสภาพที่เป็นอยู่อย่างมาก หลังจากได้ยินคำแนะนำที่จริงใจของโกกุนฮุย จินวูก็สร้างรอยยิ้มลึกลับขึ้นในเวลาสั้นๆ ขอบคุณ จินวูใส่นามบัตรไว้ในกระเป๋าเงินของเขาโค้งคำนับไปทางโกกุนฮุย และวูจินซอนเบาๆและออกจากบริเวณนั้นฮู้ย ขณะที่ถอนหายใจโกกุนฮุยก็ล้มตัวลงบนเก้าอี้ คุณโอเคหรือเปล่าครับวูจินซอนเดาว่าโกกุนฮุยไม่สบายจึงรีบเข้าไปหาเจ้านายของตัวเอง อย่างไรก็ตามโกกุนฮุยยิ้มและโบกมือออกไป ไม่ ฉันสบายดี จริง ๆ แล้วเขาสบายดีเหลือเกิน ช่างเป็นการพูดคุยที่สนุกสนานจริงๆ เป็นครั้งแรกในรอบระยะเวลาอันยาวนาน โกกุนฮุยนั่งยิ้มอยู่นานก่อนที่จะหันไปหาลูกน้องของเขา และออกคำสั่งเคลียร์ตารางงานที่เหลือของวันนี้ แต่ท่านครับการพบปะกับรัฐมนตรียกเลิกทั้งหมดโกกุนฮุยหัวเราะกับตัวเอง ฉันไม่อยากเสียความรู้สึกดีๆนี้ให้กับคนปัญญาอ่อนพวกนั้นหรอก เขาอยากจำทัศนคติที่ดีนี้ไว้ อย่างน้อยแค่วันนี้ก็ตาม ทันใดนั้นโกกุนฮุยก็เปลี่ยนสายตาไปที่วูจินซอน เมื่อเห็นรอยยิ้มที่ไม่ค่อยได้เห็นบนใบหน้าของประธาน แม้แต่วูจินซอนก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเช่นกัน มีอะไรหรือเปล่าครับท่าน ไม่ ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก โกกุนฮุยเกาใต้คางของเขา เอาเป็นว่านายไปดื่มกับฉันดีกว่าไหม ด้วยคำชวนที่ไม่คาดคิด วูจินซอนทำได้เพียงยิ้มอย่างเขินอาย ผมดื่มไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าท่านไม่ว่าอะไรแล้วก็ เอาน่า ฉันไม่คิดมากหรอก โกกุนฮุยคลิกลิ้นของเขาอย่างสนุกสนาน ใบหน้าของวูจินซอนแดงก่ำด้วยความเขินอายและเกาหลังศีรษะ ฉันล้อเล่นน่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกค่อนข้างดี และมุกตลกเหมือนจะหลุดออกมาเอง นอกจากนี้ คนที่เขาอยากจะชวนมาดื่มด้วย การจ้องมองของโกกุนฮุยเปลี่ยนไปที่ปลายทางที่จินวูเดินหายไป ฮันเตอร์ซองจินวูสงสัยจังนะว่าเขาจะดื่มเก่งไหม เมื่อเขาคิดว่าเขาอยากจะรู้สักวันหนึ่งรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏบนริมฝีปากของโกกุนฮุย เอียดคือจินวูก็ลงจากรถบัสที่มาถึงป้ายที่มีเสียงดัง ฉันหนีจากที่นั่นพร้อมกับอ้างเรื่องน้องสาวของฉันเป็นข้อแก้ตัว แต่เมื่อเขาดูนาฬิกา มันยังเร็วเกินไปที่เธอจะกลับบ้าน จินวูค่อยๆเดินไปที่บ้านของเขา ติ๊ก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 เมื่อเขาได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคย เขาจึงหันศีรษะไปมอง และเห็นโคมไฟที่ถนนทำงานอย่างผิดปกติ ฉันมาคิดคิดดูแล้ว เขาตระหนักว่าถนนมืดเกินไป ด้วยความที่ย่านนี้รกร้างเหลือเกิน แค่เดินจากถนนสายหลักไปสักหน่อย ก็จะพบว่าตัวเองอยู่ในที่มืดและเปล่าเปลี่ยวแบบนี้ เมื่อถึงจุดนี้ก็มีรายงานข่าวบางอย่างเข้ามาในใจของเขา คดีฆาตกรต่อเนื่องที่เกิดขึ้นแถวๆนี้เมื่อเร็วๆนี้ เหยื่อน่าจะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ น้องสาวของเขาก็ใช้เส้นทางนี้ตลอด เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นตอนกลางคืนอีกด้วย เนื่องจากโรงเรียนของเธออยู่ใกล้เราจึงย้ายบ้านไม่ได้ด้วยเช่นกัน ตอนนี้เขาเริ่มกังวลแล้ว การจับกุมอาชญากรไม่ใช่เรื่องยากเลยตราบใดที่เขาพบมัน แต่เขาไม่สามารถยืนอยู่ที่นี่ทุกคืนได้เพราะความกังวลของเขา ไม่มีวิธีที่ดีกว่านั้นเหรอ เขายืนอยู่ที่นั่นครุ่นคิดและกอดอกก่อนที่จะมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของจินวูละสิ่งที่ฉันต้องทำคือปล่อยให้คนอื่นอยู่ที่นี่และคอยระวังให้สินะ เขาเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานนี้ไม่ใช่เหรอ จงออกมา ตามเสียงเรียกของจินวูทหารเงาก็ปรากฏตัวออกมา แค่5คงจะเพียงพอแล้ว เงาเหล่านี้มีเลเวลเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากในระหว่างการพิชิตปราสาทปีศาจ แค่มองดูพวกเขาก็ทำให้เขามีความมั่นใจมาก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าจะทำหน้าที่เป็นยามรักษาเขตนี้ เริ่มลาดตระเวนได้ เว้นแต่ฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นจะเป็นฮันเตอร์ระดับสูง เขาไม่มีทางเอาชนะทหารเงาได้เลย ถึงแม้ฆาตกรคนนั้นสามารถเอาชนะทหารเงาของเขาได้ จินวูก็จะรู้ได้ในทันที เพราะเขาคือฮันเตอร์ rank S ยังไงล่ะ ไม่ เดี๋ยวก่อน เนื่องจากฉันยังไม่มีใบอนุญาตที่รับการแก้ไขเลย ฉันควรจะบอกว่าฉันเป็น rank S ได้เหรอ แล้วมันสำคัญอะไรล่ะ ย่านชานเมืองที่ได้รับการคุ้มครองโดย rank S ไม่ว่าเขาจะเป็นฮันเตอร์หรือผู้ปลุกพลังก็ตาม หากรู้ความจริงเรื่องกระบวนการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ 24 ชั่วโมง ราคาที่ดินจะไม่พุ่งขึ้นไปในชั่วค่ำคืนเลยเหรอ รอยยิ้มหลุดออกมาจากปากของเขา เยี่ยมจริงๆ ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น จินวูตรวจสอบดูสภาพแวดล้อมของเขาอีกครั้ง และหันหลังกลับไปในขณะที่เขาดูพึงพอใจมากกว่าเดิม ฉันวิ่งมาเพราะเธอบอกว่าซื้ออาหารให้ฉัน แต่มันเป็นแค่หมูสามชั้นงั้นเหรอ หืม ตอนนี้คุณกำลังดูถูกหมูสามชั้นงั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีความทรงจำดีๆของฉัน และลูกพี่ของฉันถูกสร้างขึ้นที่นี่รู้ไหมยูจินโฮและใบหน้าที่แดงก่ำของเขาวางแก้วเปล่าลงบนโต๊ะและพ่นออกมาด้วยความมึนเมา เอาล่ะ แล้วทำไมคุณถึงพาฉันมาที่สถานที่แห่งนี้ที่มีความทรงจำที่ดีของคุณเช่นนี้ล่ะ ยูซูฮยอนมีสีหน้าตกตะลึง เธอกำลังจะเตรียมตัวเข้านอน แต่แล้วยูจินโฮก็เรียกเธอออกมาอย่างกระทันหัน เธอพบว่าเขาคร่ำครวญทั้งน้ำตาค่อนข้างสิ้นหวังและน่าสงสาร เธอจึงออกไปพบเขา แต่เมื่อคิดถึงสถานที่ที่เขาพาเธอไปนั้นเป็นร้านอาหาร เห็นได้ชัดว่ายูซูฮยอนไม่ค่อยประทับใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอเติบโตมาในฐานะผู้หญิงที่ดีในครอบครัวของตระกูลแชโบ และจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอทำงานเป็นนางแบบชั้นนำในทุกวันนี้ สายตาจับจ้องมาที่เธอ เธอจึงคว้าหมวกมาสวมใส่ทับไว้ แต่สายตาของผู้ชายที่อยู่รอบๆก็คงจ้องมองมาที่เธออย่างไม่หยุดยั้ง เกิดอะไรขึ้น คุณบอกฉันหน่อยได้ไหม ยูซูฮยอนถามขณะที่รินโซจูเพิ่มลงในแก้วเปล่าของยูจินโฮ ดูสิ ดูนี่สิ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของลูกพี่ของฉัน ยูจินโฮยังคงร้องไห้อยู่และดันโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเขาไปข้างหน้า บนหน้าจอก็เห็นรายการสายที่ยาวเหยียด การโทรสำเร็จ1ครั้ง และการล้มเหลวอีก4ครั้ง เดี๋ยวก่อนนะ คุณโทรหาฉันนี่เพราะว่าคุณติดต่อคนที่รู้จักไม่ได้งั้นเหรอ พยักหน้า ศีรษะของยูจินโฮกระดกขึ้นลง ฮ่าฮ่าฮ่ายูซูฮยอนแทบจะไม่เชื่อเรื่องไร้สาระนี่ เธอแย่งโทรศัพท์ของยูจินโฮออกไป เอามันมานี่ เธอแตะไอท่อนโทรออกอย่างรวดเร็ว เสียงรอสายเขาถูกตัดไปในเวลาต่อมา เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ยูซูฮยอนก็เริ่มจ้องมองเขา เฮ้ไอ้โง่ เอ๊ะ ยูจินโฮเงยหน้าขึ้นจากโต๊ะ เสียงรอสายถูกตัดหลังจากผ่านไป 15 วินาที ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้หลีกเลี่ยงคุณ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์ของเขาถูกปิด และถ้าสายถูกตัดกลางคัน แบตเตอรี่เขาคงจะหมด เรื่องจริงงั้นเหรอ ถ้าไม่เชื่อก็ลองโทรใหม่ซะสิ อย่างที่เธอพูด สัญญาณถูกตัดไปหลังจากผ่านไป 15 วินาที เฮ้ย จริงดิ การแสดงออกของยูจินโฮสดใสขึ้นทันที โอเคแล้วใช่ไหม ฉันจะกลับบ้าน ยูซูฮยอนกำลังจะจากไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย แต่ยูจินโฮก็รีบคว้าแขนเสื้อของเธอเอาไว้ ไม่นะ อยู่กับฉันก่อนจนกว่าฉันจะดื่มขวดนี้เสร็จ ฉันเป็นพี่สาวเพราะเวลาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย และคนนี่มักจะเรียกเธอว่าคุณโน่นคนนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ท้ายที่สุดยูซูฮยอนก็นั่งลงบนเก้าอี้หืม เธออยากดื่มด้วยงั้นเหรอ นายต้องการให้ฉันรอจนกว่านายจะดื่มหมดขวดไม่ใช่เหรอ มันจะใช้เวลานานถ้านายกินคนเดียวจนหมดขวด อย่างที่คิดเลย มีพี่สาวเพียงคนเดียวเท่านั้น หยุดพูดเลย แม้ว่าเธอจะตอบแบบนั้น แต่พวกเขาก็เริ่มกินกันในบรรยากาศที่สนุกสนานและผ่อนคลาย ว่าแต่แล้วใครคือลูกพี่คนนี้ล่ะ อีกไม่นานคุณก็จะรู้ หลังจากลงทะเบียนกับกิลยูจินแล้ว นั่นก็คือยูจินโฮกำลังพูดคำเหล่านั้นออกมาดังๆ แต่แล้วดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยหลังจากเห็นภาพที่แสดงบนทีวีที่ติดตั้งอยู่บนผนังร้านอาหาร ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เหรอ ยูซูฮยอนก็หันสายตาไปทางทีวีเช่นกัน หน้าจอแสดงการออกอากาศข่าว และนำเสนอข่าวเกี่ยวกับคนดังชั้นนำชื่อลีมินซองที่ผ่านกระบวนการปลุกพลังเมื่อไม่นานมานี้ ลีมินซองยืนอยู่ตรงหน้านักข่าวจำนวนมากและพูดราวกับว่าเขารู้สึกละอายใจกับความสนใจนี้ ข้อความข่าวที่ด้านล่างของจอบอกว่าลีมินซองวางแผนที่จะแวะไปที่กิลด์นักล่า และทำการทดสอบกำหนด rank ใหม่ของเขา ว้าว สมกับเป็นดาราดังแห่งกระแสเกาหลีอย่างลีมินซอง ดูจำนวนนักข่าวนั่นสิ พวกเขานั้นมาจากสื่อจีนไม่ใช่เหรอ ยูจินโฮถอนหายใจด้วยความชื่นชม อย่างไรก็ตามยูซูฮยอนก็แค่ขมวดคิ้ว นั่นมันแค่การแสดง เขารู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยู่ rank A แล้วก็ทำให้มันเป็นรายการโชว์ไงล่ะ เอ้ามันเป็นแค่การแสดงเหรอครับ แต่การสุภาพและเรียบร้อยของเขา ยูซูฮยอนดอดลิ้นด้วยความรำคาญ ทำไมไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ เรื่องนี้ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังพูดจาไม่ดีใส่ใครบางคนลับหลัง แต่คนในกลุ่มที่รู้จักลีมินซองเป็นการส่วนตัว ชื่อเสียงของชายคนนั้นแย่ที่สุด ความแตกต่างในบุคลิกของเขาระหว่างตอนที่อยู่หน้ากล้อง และตอนที่อยู่หลังกล้อง นั่นคือคนประเภทที่ยูซูฮยอนเกลียดที่สุด ถ้าเขาเป็นแค่คนสองหน้า เธออาจจะมองข้ามความผิดพลาดของเขาไป แต่ในทางกลับกันไอ้สารเลวนั่นมีชื่อเสียงในเรื่องชู้สาวของเขามาก ไม่นานมานี้เขาโทรหาเธอโดยไม่ตั้งใจ และเริ่มพูดจาบางอย่างเกี่ยวกับการเป็น hunter เหมือนเธอ ฉันต้องหาข้ออ้างเพื่อพยายามวางสายนั่น เขาก็แค่ไอ้ทุเรศคนหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องความสนใจนั่นแหละ ไอ้หมอนั่นมีชื่อเสียงไม่ดีกับเรื่องผู้หญิง เขาเคยมาเจ้าชู้ใส่นางแบบรุ่นน้องของฉันด้วยนะ ช่างเป็นสารเลวที่น่ารังเกียจจริงๆ ก่อนที่เขาจะปลุกพลังเขามีชื่อเสียงในด้านความเย่อหยิ่งอย่างมาก แต่ตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็น hunter rank A แล้วตอนนี้มันจะแย่แค่ไหน ไม่เพียงเท่านั้น ดูเหมือนโอกาสที่เขาบอกว่าเป็น rank A ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแล้วด้วย มันเก่งนักละเรื่องวางแผนการเจ้าเล่ห์เนี่ย คิดดูว่ากระทั่งเรื่องการประเมิน rank ยังเอามาหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองได้ ยูซูฮยอนส่ายหัวและกระดกโซจูในแก้วของเขาจนหมด ตอนที่ 80 ฉันทำภารกิจรายวันเสร็จแล้วเขารู้สึกโล่งใจ จินวูจึงเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มีเวลาอีก 2 วันในการเข้าทดสอบใหม่ เขาตัดสินใจที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อขายอุปกรณ์ในช่วงนี้ ดังนั้นเขาจึงเปิดคอมพิวเตอร์ ขณะที่เขาดูข้อมูลที่มีอยู่เกี่ยวกับสินค้าที่ถูกประมูล ดวงตาของจินวูก็เบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ ขั้นต่ำเริ่มต้นที่หลักร้อยล้านเลยแฮะ สิ่งของที่ดูโอเคในสายตาของเขา มีราคาเฉลี่ยหลายหมื่นล้านวอน นี่ก็ด้วยสำหรับฮันเตอร์แล้วอุปกรณ์ที่ดีก็เหมือนหลักประกันชีวิตของเขา ไม่จำเป็นต้องพูดถึงข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าการใช้อุปกรณ์ที่ดีและมีราคาแพงจะทำให้คุณปลอดภัยยิ่งขึ้นฮันเตอร์ส่วนใหญ่ทำเงินได้ไม่ใช่น้อย และเมื่อมีโอกาสในการซื้อเครื่องมือที่จะช่วยให้พวกเขาล่าได้เร็วขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น จะมีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องเก็บเงินไว้จินวูสามารถเข้าใจได้แน่นอนเขาก็จะทำเช่นกัน แต่นั่นไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เงินเก็บของเราไม่พอแฮะ อุตส่าห์คิดว่าจะซื้อไหวซะอีก เขาไม่พบอุปกรณ์ป้องกันที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันความเสียหายประเภทเปลวไฟ แต่ดูเหมือนว่าจำนวนเงินที่เขามีจะไม่เพียงพอที่จะซื้ออุปกรณ์ป้องกันคุณภาพสูงได้เลย จากมุมมองในฐานะฮันเตอร์ธรรมดา มันอยู่ไกลเกินจะเอื้อมถึง เขามีเงินเก็บอยู่ในธนาคาร 1.7 พันล้านวอน หากเขาต้องการซื้ออุปกรณ์ที่เขาต้องการ เขาต้องขายลูกปัดแห่งความละโมบแน่นอน สีหน้าของจินวูก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ฉันต้องการเงินจำนวนมากเพื่อซื้ออุปกรณ์ หมายความว่าถ้าฉันเอาอุปกรณ์ของฉันไปขายคงจะได้ในราคาที่สูงมาก เขาเลื่อนเมาส์และค้นหาต่อไปจนกระทั่งเจอรายการ อุปกรณ์ที่วางขายอยู่ในปัจจุบันปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ไม่ว่าเขาจะหามากแค่ไหน เขาพบแค่อุปกรณ์ชิ้นเดียวที่เพิ่มความเสียหายเวทเป็น2เท่า สิ่งดีที่สุดที่เขาพบคือการเพิ่มประสิทธิภาพแค่ประมาณ 20-30% และอุปกรณ์เหล่านั้นมีราคาที่ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ ราคาอุปกรณ์นี้มันไม่ตลกเลยนะเนี่ย เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ การเพิ่มขึ้น 20% ก็ไม่ใช่น้อยเลย ต้องเป็นคนที่รวยมากเท่านั้นที่จะสามารถซื้ออุปกรณ์ราคาแพงเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตาม พวกเขามีความสามารถที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วพลังพวกเขาเพิ่มไปอีก 20% ล่ะ ความแตกต่างคงจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฮันเตอร์ระดับสูงรู้ข้อเท็จจริงนี้ดี ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาพร้อมจะจ่ายเงินก้อนโตให้กับอุปกรณ์เช่นนี้ จริงๆ แล้วเขามักจะมองหาสินค้าที่กำลังลดราคาอยู่บ่อยๆ จู่ๆ ก็มีข้อความขายแล้ว artifact 20% ขายออกหมดแล้วเร็วแบบนี้ ดังนั้นแล้วฉันควรจะขายเจ้านี่ในราคาเท่าไหร่ดี อึก จินวูกลืนน้ำลายของเขา ไม่นานมานี้เขาไม่กล้าแม้แต่จะซื้อของชิ้นเดียวด้วยซ้ำ แต่เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคนอื่นยินดีที่จะจ่ายจำนวนเงินเท่าไหร่เพื่อซื้ออุปกรณ์ของเขาในตอนนี้ เขาคิดว่าเมื่อเขานำลูกปัดแห่งความละโมบออกมาประมูลจะต้องกลายเป็นการประมูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจบนใบหน้าของเขา จินวูออกจากหน้าข้อมูลการประมูล จากการวิเคราะห์ของเขามี 2 วิธีที่ชัดเจนในการขายอุปกรณ์ของเขา 1. ขายตามปกติ 2. หรือขายในตลาดมืด อย่างไรก็ตาม เขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดมืดเลย การหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็มีขีดจำกัด ฉันหมายความว่าถ้าคุณสามารถเข้าถึงด้วยการคลิกเมาส์ไม่กี่ครั้ง มันก็ไม่ควรเรียกว่าตลาดมืดอีกต่อไป นอกจากนี้ โอบแห่งความละโมบยังไม่มีภูมิหลังที่ไม่น่าไว้วางใจอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องผ่านตลาดมืดตั้งแต่แรก ทางเลือกที่ดีที่สุดคือปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์จัดการและขายผ่านการประมูล แน่นอนว่ามีปัญหาเรื่องภาษีและค่าธรรมเนียมคอมมิชชั่น แต่ก็ยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ดังนั้นปัญหาเดียวที่เหลืออยู่คือการที่ฉันต้องให้ข้อมูลว่าฉันได้เจ้าสิ่งนี้มาจากที่ไหน ฮันเตอร์ rank E เป็นคนนำ artifact สุดมหัศจรรย์มาปล่อยขายด้วยตัวเอง เรื่องพนันใครมันจะเชื่อฟะ พนักงานประมูลฮันเตอร์แห่งเกาหลีเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ดูแลธุรกรรมทั้งหมดระหว่างฮันเตอร์ พวกเขาจะพยายามยืนยันและตรวจสอบทุกรายละเอียดที่น่าสงสัยที่พวกเขาพบอย่างแน่นอน ฉันต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะได้ใบอนุญาตฮันเตอร์ rank S จากที่ประธานสมาคมพูด เขาจะสามารถได้รับใบอนุญาตนั้นภายใน 2 วันอย่างแน่นอน ค่อยสบายใจหน่อย ประธานสมาคมเหมือนจะไม่ใช่คนโกหก แม้แต่ตอนที่พวกเขาบอกลากัน รอยยิ้มที่น่าสงสัยก็ไม่หลุดออกมาจากปากของประธานเลย เขาใช้เวลา 4 ปีในตำแหน่ง rank E และมักจะคำนึงถึงฮันเตอร์คนอื่นๆอยู่เสมอ นั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถเข้าใจได้ไม่มากก็น้อยว่าอะไรคืออะไร โดยเพียงแค่ดูสีหน้าของคนอื่น การแสดงออกของโกกุนฮุยไม่ได้เสแสร้งอย่างแน่นอน อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่จินวูเห็น ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องกังวลกับสิ่งนี้ และรอการทดสอบใหม่อย่างเงียบๆใน 2 วัน ฉันว่าฉันควรจะหาอะไรทำในระหว่างนี้ จินวูพิงเก้าอี้ 2 วันมันสั้นเกินไปที่จะทำอะไรสำคัญสำคัญ และอาจจะนานเกินไปสำหรับการที่นั่งเล่นอยู่บ้าน ฉันควรจะดูต่อดีไหม จินวูเลื่อนเมาส์ไปที่กระดานประกาศรับสมัครพนักงานในฟอรัมฮันเตอร์ เพียงแค่คลิกเพียงครั้งเดียว และประกาศรับสมัครงานนับไม่ถ้วนก็เต็มหน้าจอของเขา เขาสังเกตเห็นคำขอจำนวนมากอย่างรวดเร็วจากทีมจู่โจมอิสระหลายทีมที่ค้นหาพนักงานชั่วคราวในบริเวณใกล้เคียงบริเวณนี้ เหตุผลนี้ง่ายมาก เมื่อเขาและยูจินโฮผูกขาดทุกเกรด rank C ทีมจู่โจมจำนวนมากเลยเสียเกรดไปชั่วคราว ทีมจู่โจมที่ไม่ได้มีงานในช่วงนั้น จึงกลับมามีงานอีกครั้งในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันคงไม่สามารถเพิ่มเลเวลใน dungeon rank C อีกต่อไปแล้ว เขาใช้เวลา 1 วันเต็มในการ level up 1ครั้งใน dungeon rank C และครั้งสุดท้ายที่เขาเข้าไป เขาต้องใช้เวลาเกือบ 2 วันในการอัพเลเวลเดียว และเลเวลปัจจุบันของเขาสูงกว่าตอนนั้นตั้ง 15 เลเวล หากมีเกจวัดค่าประสบการณ์ เข็มก็อาจจะไม่ขยับเลยด้วยซ้ำ เกรด rank C ไม่จำเป็นสำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว dungeon ที่มีอันดับสูงกว่าทีมจู่โจมอิสระที่พยายามจะเคลียร์ dungeon นั้นก็เหมือนกับการที่พวกเขาฆ่าตัวตาย และกิลด์ใหญ่ๆก็ไม่รับสมาชิกชั่วคราวแบบนี้เช่นกัน แต่ก็ยังไม่แน่ ฉันควรหาตำแหน่งอื่นดีไหมจินมูเปลี่ยนเงื่อนไขการค้นหาและให้มันแสดงเฉพาะผลลัพธ์ที่มี dungeon ระดับสูง คลิก แม้ว่าเขาจะหวังแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก อย่างไรก็ตาม เอ๊ะ มีบางอย่างปรากฏขึ้น นายเป็น hunter rank E เหรอ ครับผม เคยมีประสบการณ์ในงานด้านนี้มาก่อนไหม ไม่เคยครับ งั้นรูปแบบการต่อสู้ของนายคืออะไร ต่อสู้ระยะประชิดโจมตีทางกายภาพครับ อย่างน้อย มันก็ทำให้ฉันโล่งใจ หัวหน้าคนงานสวมหมวกแข็งกวาดสายตาขึ้นลงไปที่จินวูสำหรับ hunter rank E เขามีร่างกายที่ค่อนข้างน่าประทับใจ และสายตาเขาก็ดูดีเช่นกัน จินวูอดทนรอคำตอบจากหัวหน้าคนงาน หัวหน้าคนงานก็คืนใบอนุญาต hunter ของจินวูและยิ้มอย่างร่าเริง hunter แบบนายมีอยู่ไม่เยอะนะที่เลือกทำงานที่นี่ แต่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก แค่ขยันทำงานก็พอ หัวหน้าคนงานอาซุจีอายุเกิน 40 ปีแล้ว แต่เขาเปี่ยมไปด้วยพลัง และเขายังไว้หนวดเท่ๆอีกด้วย นายรออยู่ที่นี่จนกว่าทุกคนจะออกมา จากนั้นเราจะเข้าไปข้างในได้ และอย่าลืมอุปกรณ์ของนายด้วย อุปกรณ์ของผมเหรอ นายสามารถหยิบอันไหนก็ได้ที่วางอยู่บนพื้นตรงนั้น โอเค เข้าใจแล้ว จินวูพยักหน้าขณะที่มองไปที่กองพลั่วที่อยู่บนพื้น สักพักคุณลุงอีกคนซึ่งมีผ้าเช็ดตัวพันอยู่หลังคอรีบเข้ามาหาชายทั้งสอง คุณเบ ทีมของเราก็ขาดกำลังคนเหมือนกันนะ ดังนั้นคุณจะเอาคนไปแบบนี้ได้ยังไง คุณจะรับผิดชอบไหมเมื่อเกิดปัญหาระหว่างการปฏิบัติการ และพวกเราพลาดจากการออกจาก gate ไม่ทัน คุณลุงที่มีหนวด ดึงคุณลุงผ้าเช็ดตัวไปข้างๆ และยิ้มให้กับจินวู นายไปตรงนั้นก่อนสิ ฉันกับคนนี้เราจะคุยกันสักหน่อย เฮ้ทำไมเราต้องไปคุยกันตรงนู้นล่ะ นายจะพาฉันไปไหน เอาละเพื่อน มากับฉันแป๊บนึง คุณลุงทั้งสองหายไปที่ไหนสักแห่งในขณะที่พวกเขาทะเลาะกัน ขนาดของ dungeon ระดับสูงนั้นใหญ่มาก ทีมจู่โจมทีมเดียวไม่สามารถทำทุกอย่างได้ในราคาเดียว ด้วยเหตุนี้แรงงานจึงถูกแบ่งหน้าที่ ทีมจู่โจมที่เคลียร์ dungeon ทีมขุดแร่ที่ขุดแร่จากภายใน dungeon และสุดท้ายทีมเก็บกู้ ได้รับมอบหมายให้รวบรวมซากของ monster ที่ล้มลง ทั้งทีมขุดแร่และทีมเก็บกู้เข้าไปใน dungeon เมื่อ monster ทั้งหมดถูกกำจัดเหลือไว้แต่เพียงแค่บอส จินวูสมัครเข้าร่วมทีมขุดแร่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีเหรอ ด้วยสีหน้าที่ไม่มั่นใจ จินวูหยิบพลั่วขึ้นมาหนึ่งอัน แม้ว่ามันจะเลือนลาง แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงการไหลเวียนของพลังเวทในนั่น เอ๊ะ มันมีพลังเวทอยู่ข้างในด้วยแฮะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ใช้ไฟฟ้าใช้ไม่ได้กับ dungeon ด้วยเหตุนี้เครื่องมือแบบเก่าเช่นพลั่วนี้จึงถูกนำมาใช้แทน โดยพลังเวทมนต์จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องมือเหล่านี้ จินวูเลื่อนสายตาไปที่ประตู หลุมขนาดยักษ์ลอยอยู่ในอากาศอย่างเงียบๆประตูที่มีขนาดใหญ่มหึมา ซึ่งประตู rank C ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ นี่สินะประตู rank A สิ่งนี้คือเหตุผลเดียวที่เขาปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้ ฉันอยากจะเห็น dungeon ระดับสูงด้วยตาของตัวเอง แม้ว่า monster ทั้งหมดภายใน dungeon ยกเว้นบอสแน่นอนว่าตายไปหมดแล้ว แต่เขายังคงต้องการยืนยันรูปแบบภายใน dungeon rank A ด้วยตาทั้งสองของเขาเอง ฉันกำลังจะเข้าไปแล้ว ความรู้คือพลังอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม การเรียนรู้จากหนังสือและบทความทางอินเทอร์เน็ตมักจะมีข้อจำกัดอยู่เสมอ มือใหม่ของกิลด์พยัคฆ์ขาวต้องเผชิญหน้ากับโชคร้ายเพียงเพราะพวกเขามองข้ามข้อเท็จจริงที่สำคัญนั้นไป ถ้าฉันไม่ได้อยู่ที่นั่น ก็คงไม่มีใครรอดชีวิตออกมา การรู้บางสิ่งบางอย่างและประสบการณ์ส่วนตัวนั้นเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน เมื่อมีโอกาสจินวูก็สมัครเข้าทีมขุดทันที เพื่อทำความคุ้นเคยกับ dungeon rank A เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยเมื่อถือพลั่วที่ไม่เจ๋ง แต่เมื่อจ้องไปที่ประตูบานใหญ่โตและน่ากลัวนั่น ความวิตกก็หายไปจากใจเขา ดูเหมือนฉันจะคิดถูกสินะ เขายังมีเวลาเหลืออีกมากจนกว่าจะถึงการทดสอบใหม่ นี่เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ การพูดคุยคงผ่านไปได้ด้วยดี เพราะคุณลุงที่มีหนวด ไม่สิ หัวหน้าคนงาน แมยุนแซกวิ่งไปที่จินวูอยู่ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เข้าไปข้างในกันเถอะ พวกเขาบอกว่าพร้อมแล้ว ในขณะที่จับพลั่วจินวูยิ้มแล้วก็พยักหน้า จบแล้วครับสำหรับตอนนี้ เรื่องเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วสิ เข้าไปจะเจออะไรบ้าง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ รับชมกันตอนต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ